สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายที่ฮักแพงสุหม่องสุแจ พี่น้องชาวไทยชาวลาว พี่น้องชาวไทยเฮาในต่างแดน ที่คิดฮอดคิดถึงทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลิลลี่ คนผู้ฮ้ายอีกมื้อหนึ่งค่ะ มื้อนี้ลิลลี่สิเอาความยากง่ายในการเกี่ยวข้าวมาให้เบิ่งให้ชมเนาะค่ะ การใช้รถเกี่ยวนี่สิมีการดูแลเบิ่งแยงกันจั่งใดเนาะค่ะ กับคนเกี่ยวนี่สิสะดวกสำบายต่างกันเนาะค่ะ บ่ได้หมายถึงว่าสิแฮปปี้ไปเบิดทุกอย่างเนาะค่ะ การใช้รถเกี่ยวนี่ก็สะดวกรวดเร็ว แต่ก็สิมีผลตามมาคือจั่งใดค่ะ ตามมาเบิ่งมาชมค่ะ
ก็เก็บได้แล้วนี่ อันนี้มันบ่มีเวลาได้เกี่ย แล้วสิเกี่ยมันก็ยาก มันค่ำมามันก็บ่มีแดด ก็บ่ได้เอาไปเกี่ยวข้าวนา เกี่ยวข้าวลง มันหาคนไปเกี่ยวให้
วิธีเอาหญ้านี่เอาจั่งซี้บ่ กวาดมาโฮมกันจั่งซี้บ่
แม่น มันแห้งแล้วจั่งกวาดเด้อ มันจั่งง่าย มันจั่ง
แล้วมันก็สิเบามาเนาะ
แม่น บางคนเพิ่นก็กวาดใส่ตะแกรงใส่ตะกร้า แล้วเพิ่นก็ฮ่อนฮ่อนฮ่อน เม็ดข้าวมันก็หลุดลง มันก็สิเหลือแต่ดอกหญ้า แต่ข้อยขี้คร้าน ข้อยก็เอาแบบนี้ ข้อยขี้คร้านฮ่อน กวาดกวาดมาต้อง ข้อยก็ฮุบออกเอา บางคนเขาก็ใส่กระด้ง ด้งไปขัด
ตัวนั้นเอาออกแล้วแม่นบ่
แม่น
สิพาไปเบิ่งกัน หม่องเพิ่นเก็บไอ้ดอกหญ้าแล้ว อันนี้ยังบ่ทันเก็บ อันนี้
กวาดนี่แหละ กวาดเบาๆ นะ
นี่คือรถเกี่ยวเด้อพี่น้อง รถเกี่ยวก็สิเป็นจั่งซี้ สะดวกสำบายแนวหนึ่ง ก็ยากแนวหนึ่ง ไอ้เกี่ยวเอง คนเกี่ยวก็สำบายแนวหนึ่ง ก็ยากอีกแนวหนึ่ง บ่มีสำบายดอกชาวนานี่ สำบายแต่ผู้กินข้าว <laughs> สำบายแต่ผู้ซื้อกินพี่น้องเอ้ย ค่ะ มันก็สิกวาดแบบนี้ ก็สิกวาดดอกหญ้าแบบนี้
มันแห้งมันก็กวาดง่าย
ก็สิกวาดง่ายเอาไม้กวาด ใช้ไม้กวาดกวาด ค่ะส่วนนี้ก็สิเป็นเนี่ย ข้าวเจ้าหอมมะลิเนาะค่ะ หลังจากมาตากนี่เขาก็สิใส่ ขาดนี่ กรีดไปเป็นร่องเป็นร่องนะเพื่อสิให้เขาแห้ง ค่ะก็ตากอยู่นี่4 มื้อเนาะค่ะเขาก็เก็บได้ ก็กรีดไปแต่กรีดไปทางยาวทางขวางอยู่ อีกมือหนึ่งกรีดไปทางยาวมือใหม่มากก็ ใช้ขาดกรีดไปทางขวาง อยู่4 มื้อเนาะค่ะ ถึงสิเก็บได้ ค่ะก็ นี่เป็นของบ้านข้างบ้านนี่เขาจะใส่รถเกี่ยวตลอด แต่ปีนี้นี่ก็สิทดสอบคือกันเนาะค่ะ ก็สิถ้า รถนี่ก็ยังเป็นคิวอยู่ เพื่อสิได้มา นี่ก็ใช้เวลานานอยู่นะคะนี่คือ เขาอยู่หน้านี่เป็นข้าวเจ้าหอมมะลินี่ก็สิถ้ารถเกี่ยวนะคะพี่น้อง เพื่อว่าสิได้ ลด ต้นทุนแน่เนาะค่ะ คือเกี่ยวถึงสิมีหญ้านี่ เฮาก็คือสำเร็จ ถ้าคนเกี่ยวนี่ก็สิยากมามัด มาขนมาล่านเนาะค่ะแล้วก็จ้างรถมาปั่นค่ะก็สิมี อีกการใช้เวลา หลายอย่างเนาะค่ะ ปีนี้ก็สิ ถารถเด้อค่ะพี่น้องปองปาย แต่ลีก็สิเกี่ยวข้าวเหนียว เกี่ยวข้าวกขอถาเนาะค่ะ ซึ่งใน ทุกมื้อนี้นี่ก็สิเกี่ยวข้าวกขหกนี่คือข้าวเหนียวถา คือ เป็นข้าวล่มข้าวนอนเนาะค่ะ ในมื้อนี้ก็สิเกี่ยวกลางคืนนำ ค่ะมื้อนี้ลมแห้งเด้อพี่น้อง เป็นลมหนาวที่หนาวมื้อแรกๆเลยเนาะค่ะมื้อนี้ อากาศเย็นลง แต่ก็เฮ็ดงาน บ่เมื่อยค่ะพี่น้อง ค่ะนี่ก็คือหน้าตีนบ้านของลิลลี่เนาะค่ะคือ หน้าตีนบ้านนี่บ่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะค่ะพี่น้องแต่มันก็งาม งามจนล่มคือเห็นเนาะค่ะ ลิลลี่ก็ต้องใส่ ไฟสปอตไลท์ เกี่ยวทุกคืนทุกคืนเนาะค่ะเพื่อสิให้ เสร็จไปนำเนาะค่ะคือถ้าสิไป ถ่ารถนี่ก็นานเนาะค่ะลิลลี่ก็สิใส่ เกี่ยวด้วยตัวเองเนาะค่ะสำหรับข้าวเหนียว ค่ะมื้อนี้ค่ะขอบคุณ ทุกการเบิ่งการชมค่ะ ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามค่ะ See you again tomorrow ค่ะ พบกันใหม่มื้อใหม่นะคะพี่น้องปองปาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย